วันนี้ก็จะพูดถึงควันหลงหลังเกมรอบชิงคาราบาวคัพสักหน่อยครับวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไป2-0หนึ่งในเรื่องถูกพูดถึงมากเลยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของผู้รักษาประตูของทีมนิวคาสเซิลครับลอริส คาริอุสนะครับหลายคนก็กลัวครับว่าก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยฟอร์มของคาริอุสนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะเหวอไหมจะเป็นเหมือนวันที่พาทีมลิเวอร์พูลชิงกับเรอัลมาดริดเมื่อ 5 ปีที่แล้วหรือเปล่าก่อนเกมตอนวอร์มก็ยังมีตอนรับหลุดหลุดรั่วๆเห็นกันอยู่เลยครับแต่พอลงสนามจริงครับ2ประตูที่เสียไปนั้นโทษเขาไม่ได้เลยครับมันเป็นประตูที่สุดวิสัยและก็ยากจริงๆและยังมีเซฟให้เห็นในเกมถึง8ครั้งจะเซฟลูกสำคัญนะครับคิดว่าโอกาสของเขาในการลงเล่นหลังจากนี้น่าจะมีมากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ถูกจับตามองมากไปกว่าฟอร์มในสนามก็คือถุงมือของลอริส คาริอุสในวันนั้นเนี่ยเป็นสีน้ำตาลครับโดนล้อมากมายในโลกโซเชียลว่าเอ๊ะนี่มันถุงมือทำสวนหรือเปล่าบางคนก็บอกว่านี่มันถุงมือตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วมั้งนะครับสำหรับคาริอุสแล้วนอกจากฟอร์มในสนามสิ่งที่ผมอยากเห็นอยากรู้เหมือนกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากจบฤดูกาลนี้จะยังได้อยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปหรือว่าจะได้ย้ายไปอยู่ทีมอื่นผมถือว่าเมื่อวานนี้ความพ่ายแพ้ของทีมแต่ก็สำหรับเขานั้นมันเป็นชัยชนะในจิตใจตัวเองครับทำให้ลบเลือนฝันร้ายในอดีตไปได้บ้างก็ขอให้โชคดีครับกับอนาคตของลอริส คาริอุสและนี่คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับ